สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้แม็กอยู่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาแม่ริมครับผม วันนี้เรามีทริปเล็กน้อยครับผม เราจะเดินทางไปอำเภอเชียงดาวครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์ของเราน้องสุชาติ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ เราจะเดินทางไปไหนกันบ้าง ไม่ได้ไม่ได้มีแผนเลยนะว่าจะต้องแวะที่ไหนยังไง แค่มีจุดหมายปลายทางว่าเราจะจะไปอำเภอเชียงดาวแค่นั้นเอง ก็อากาศหนาวแล้วครับช่วงนี้เชียงใหม่อากาศเริ่มหนาวหนาวแล้วก็ขี่รถขึ้นดอยสักหน่อยออกทริปเล็ก ๆ เบาๆ เดี๋ยวไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับรอมันก่อนตอนนี้มันกำลังรอมันที่ปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวไปดูกันว่าระหว่างทางเราจอดแวะที่ไหนกันบ้างครับผมโอเค ตอนนี้เพื่อนมาถึงแล้วนะครับ ทริปนี้สองคันเหมือนเดิม ซี อาร์ เอฟ กับน้องสุชาติของเราเหมือนเดิมครับผม เหมือนทริปที่แล้ว วันนี้เราจะไปเชียงดาวกันครับผม มีของแต่งเพิ่มมาเล็กน้อยนะ จากทริปคราวที่แล้ว โอเค เตรียมรถเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูระหว่างทางกัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเค ตอนนี้จุดหมายที่เราจะแวะกันนะครับ บ้านระเบียงน้ำอีกเก้ากิโลเราไปดูกันว่าบ้านระเบียงน้ำเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาถึงแล้วที่หมายที่แรก ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะไปบ้านระเบียงริมน้ำริมไม้อะไรทุกอย่างใช่ไหม แล้วก็ เราหาไม่เจอ เพราะว่าระยะทางเข้ามาเนี่ยมัน ค่อนข้างเป็นป่าเขา สองข้างทางที่จะเข้ามาถึงที่นี่เนี่ย สองข้างเป็นป่าเลย แล้วไม่มีบ้านคน ถนนลื่น ชื้น ใครมาช่วงนี้ตามมาก็ระวังด้วยนะครับ ขับรถระวัง แต่นั่นแหละเราถึงตอนนี้เราเลือกที่จะแวะที่นี่ครับ ระเบียง จำปา เราไปดูกันว่าไม่รู้เขามีอะไรขายบ้าง ไปดูกัน โป๊ะแตกจ้ะเมื่อกี้จ้ะ ที่ระเบียงจำปาเมื่อกี้เป็นที่พักไม่ใช่ร้านกาแฟ เดินดุยๆเข้าไปสองคนเข้าไปถาม หากินกาแฟไม่มีจ้ะ สุดท้ายเราก็ต้องขี่ตามหาจนได้ครับ บ้านต้นไม้ ก็ขี่เลยขึ้นมาอีกนิดหน่อย จากไอ้ตรง ระเบียงจำปาเมื่อกี้นะ อย่าลืมนะระเบียงจำปาเป็นที่พักนะ ไม่ใช่ร้านกาแฟ ไอ้ที่นี่คือที่ที่กินกาแฟของเราครับบ้านต้นไม้ ก็ขี่เลยขึ้นมา เป็นทาง ลูกรังแหละ ขี่เลยขึ้นมาประมาณสักสิบนาที ก็เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้หิวข้าวอยากกินกาแฟมากเลยจะไปดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะจ๊ะ จากที่เมื่อกี้เรา ขึ้นไปที่ บ้านระเบียงจำปากับ บ้านต้นไม้มานะครับ เอ่อเอาจริงสถานที่สองสถานที่นั้นน่าจะเป็น ที่พักซะมากกว่านะครับไม่ ไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์สำหรับ ขี่ มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปแวะกินกาแฟไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์แต่จะจะเหมาะมากสำหรับถ้าสมมุติว่าจองที่พักไว้ แล้วก็ไปนอนพักบรรยากาศดีมากเมื่อเมื่อกี้ขนาดตอนไม่ไปเนี่ย เที่ยงกว่าๆอากาศยังเย็นยังหนาวนะครับ รับรองกลางคืนเนี่ยมีเลขตัวเดียวแน่นอนอากาศหนาวแน่นอนรับรองถ้าใครต้องการ อากาศเย็นๆนะแนะนำสองที่นี้บรรยากาศเงียบสงบคนน้อย แนะนำไปพักนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับ อย่างที่บอกไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปแวะกินกาแฟไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์ อย่างเพราะฉะนั้นเราก็เลยตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟชื่อเจียงดารานะครับเรามาแวะกินกาแฟกัน เอ่อ ทางลงมา เสร็จปุ๊บก็มาตามแมป ที่ที่ ทางเพจทางร้านเขาไว้ให้นะครับหาไม่ยากนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็ บรรยากาศดีตอนนี้บรรยากาศดีโดยรอบอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ถึงตอนนี้นะตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองแล้วอากาศไม่ค่อยร้อนอากาศเย็นๆเป็นร้านกาแฟอยู่กลางทุ่งนานะครับบรรยากาศดี ของกินเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกันเมื่อกี้สั่งกาแฟไปแล้วไม่รู้รสชาติเป็นไงเดี๋ยวลองดูกันอีกที ของดีแม่แตงอีกหนึ่งอย่างครับ เราแวะซื้อเงาะกัน ระหว่างข้างทางก็มันจะมี อะโวคาโดนะครับ ส้มโอ แล้วก็เงาะ แล้วก็สองข้างทางเนี่ยมันจะมีเป็นจุดเป็นจุดแวะซื้อกัน ตอนนี้เราซื้อเงาะ อ่าไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงนะ แต่ว่าเขาบอกเป็นของดีนะ ลองดูกัน เป็นหนึ่งจุดนะครับที่ เราแวะก่อนกลับเชียงใหม่ เป็นสวนสนแม่แตงครับ สวนสนด้านหลังก็จะเป็น ป่าสนกว้างๆสวยๆนะครับ ต้นไม้ต้นสนเพียบเลย คนก็จะชอบมาแวะ กินข้าว ถ่ายพรีเวดดิ้งกัน เพราะว่าบรรยากาศดี ร่มรื่นนะครับ คนก็ชอบมาแวะกัน ข้างทาง แต่ว่าไม่ได้มีร้านค้าอะไรนะ ก็มาจอดถ่ายรูปแวะกินข้าวแวะ พักรถอะไรอย่างนี้ครับ เป็นหนึ่งจุดที่เรามาพัก รถก่อนกลับเชียงใหม่ น่าจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่เราวันนี้เราแวะกันนะครับ วันนี้น่าจะ จบที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ยังไงทริปหน้าไปไหนยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับเจอกันนะครับ